กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมส่อแสบ่งแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอาลุลยเดีในรัชกาลที่เก้าของเรานี้แหละท่านสำหรับเหรียญห้าบาทสองเหรียญสองพศนี่ยครับท่านเราไปดูค้าบบ่าจะมีปีพศหนึ่งอยู่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับ จนอีพี่ศหนึ่งไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับท่านแต่ตอนนี้หาค่อยๆเจอแล้วนะครับถึงไม่ได้ติดอยู่ในอันดับที่หายากแต่หายากมากๆเลยนะครับในทุกวันนี้นะครับท่านเรามาดูเหรียญแรกก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับเหรียญแรกครับเหรียญแรกนะครับพอสอนพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกับท่านโอ้โหเหรียญนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยผลิตน้อยหายากมากเลยครับสำหรับปีพศนี้ครับและราคาก็สูงเกินต้านเลยครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่หน แบบนี <c oughs> e F, ้หายากมากเลยครับผดจะหาเจอได้โอ้โหดูสิครับคมชัดเจ๋ะมากครับทั้งทที่ยังไม่ได้ทำการล้างต้องเงาวับจับติงจริงครับหรับนี่ครับปีพศ2541นี่นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่7,863,000เหรียญนะครับท่าน7,863,000เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับติดอยู่ที่อันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับสําหรับปี2541นี้นะครับท่าน ในระดับยูเอนีนะครับขอให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบาทครับคสองร้อยห้าสิบาทนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับสองห้าสี่หนึ่งนี้นะครับสองร้อยห้าสิบาทนะครับสูงเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบาทเลยนะครับเนี่ยสูงทีเดียวนะครับเนี่ยถ้าเป็นยูเอ็นซีได้เยอะครับสองร้อยห้าสิบแต่เนี่ยเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่ห้าสิบถึงแปดสิบบาทตามสภาพแล้วกันนะครับมาครับเหรียญแรกผ่านไป มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยนี่เหรียญที่สองนะครับเหรียญแรกผ่านไปแล้วครับคือติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแต่เหรียญนี้ไม่ได้ติดนะครับเนี่ยนี่เหรียญนี้ไม่ได้ติดนะเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับเพราะว่าผมดูก่อนที่จะมาให้พี่เพื่อนๆนัดูครับสภาพสวยนะครับนี่ลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับสองสีเก้าเหลี่ยมนะครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรครับนี่ครับพอตอลพันห้าร้อยสี่สองครับสันสองห้าสี่สองนะครับสันนี่ครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห จำนวนกำไรดูที่เท่าไหร่ครับปีสองห้าสี่สองเนี่ยอยู่ที่เท่าไร่ครับมอ,มองไม่ชัดเลยเนี่ยอยู่ไกลเกินครับเนี่ยเท่า,าไร่เนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับท่านห้าสิบเท่าไหร่ครับสองห้าสี่สองนะตนนังค์กำไรอยู่ที่ห้าสิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่านห้าสิบแปดล้านหกแสนเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่านในระดับสูนทรีนั้นกอให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับท่านผลิตเยอะครับ หนึ่งร้อยบาทครับสำหรับปีสองพนห้าสี่สองนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบบรรด์ที่หายากนะครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้น,ชนั้นตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงยี่ห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ